สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มีเสียงระเบิดที่ดังขึ้น เสียงที่รุนแรงของคลื่นกระแทกดังขึ้นกลางโรงยิมทันที เสียงนี้ไม่ได้มาจากนักสู้สองคนปะทะกัน แต่มาจากการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของถังโอหลินเท่านั้น เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและพุ่งออกไป การปะทะกันของเขากับอากาศทำให้เกิดเสียงดัง ชั้นของเกล็ดสีทองปกคลุมผิวหนังของเขาอย่างรวดเร็ว และร่างกายของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้น กำปั้นขนาดใหญ่ของเขาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บของมังกรที่กำแน่น ซึ่งดูเหมือนว่าจะมาถึงหูจี้ทันทีที่พวกเขาได้ยินเสียงดัง มันเร็วเกินไป มันเป็นความเร็วเหนือเสียง มันเรียบง่ายตรงไปตรงมา และท่วมท้นอย่างสุดจะพรรณนา นั่นมันเร็วมาก นี่เป็นความคิดแรกที่เข้ามาในหัวของทุกคน เมื่อเสียงของความเร็วเหนือเสียงมาถึงพวกเขากำปั้นของถังโอเหรนก็พุ่งไปที่หูจี้แล้ว อารูเหิงเป็นคนเดียวที่ฉายแสง การทำลายกำแพงเสียงด้วยขั้นตอนเดียวทำให้รู้เรื่องของสำนักกายาที่หายไป มันเป็นปรากฏที่จะแสดงออกมาหลังจากที่คนคนหนึ่งได้ผลักดันร่างกายของพวกเขาจนถึงขีดจำกัดแล้วเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าศิษย์น้องของเขาได้ฝึกฝนวิชาลับโดยกำเนิดจนสมบูรณ์แบบแล้ว แน่นอนว่าถังโอเหรนยังไม่ได้ทำ แต่ทว่าพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่สายเลือดของราชามังกรทองมอบให้เขารวมกับวิชาลับโดยกำเนิดของสำนักกายา มันอาจจะเกินเทคนิคลับไปแล้วก็ได้ มีเสียงดังเกิดขึ้น ฝ่ามือที่แข็งแกร่งและเนื้อแน่น ปิดกั้นหมัดของถังโอเหรนอย่างต่อเนื่อง มันเหมือนกับฝ่ามือที่แกะสลักจากหยก ลักษณะเนื้อของมันทำให้ดูเหมือนว่าเป็นของเศรษฐี แต่ทว่าถังโอเหรนรู้สึกราวกับว่าเขาโดนภูเขาสูงตระหง่าน เขาไม่สามารถทำให้มันขยับได้แม้แต่นิ้วเดียวนอกจากนี้ ในทันทีที่เขาโดนฝ่ามือของคู่ต่อสู้ถังโอเหรนรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังที่น่าสนใจที่มาจากหัวใจของมือหูจี้ ด้วยการหดตัวและผ่อนคลาย มันทำให้แรงหมัดส่วนใหญ่ของเขาหายไป แม้แต่ความสามารถพิเศษของกรงเล็บมังกรทองของเขาก็ยังไร้ผล มันรุนแรงมาก ดวงตาของหูจี้ดูเหมือนจะยิ้ม เขากระแทกถังโอเหรนด้วยแรง ด้วยท้องอันใหญ่โตของเขา ท่าทางที่ยื่นออกมาของท้องนั้นง่ายมาก หมัดของถังโอเหรนไม่ได้ผลตามที่ตั้งใจไว้ ในขณะที่ท้องของคู่ต่อสู้มาถึงเขาแล้ว ท้องใหญ่ปิดระยะความยาวแขนของเขาถังโอเหรนมีเวลาเพียงยกเข่าขวาขึ้น เพื่อรับหน้าท้องของคู่ต่อสู้ มีเสียงดังเกิดขึ้น เขารู้สึกราวกับว่าเขาชนเข้ากับระฆังยักษ์คลื่นพลังมหาศาลพุ่งเข้ามาหาเขาถังโอเหรนหมุนถอยหลังจากแรงกระแทกเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ นี่คือก้นเงินท้องทอง ซึ่งเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดของพรหมยุทธ์หน้ายิ้ม เมื่อเกิดผลกระทบถังโอเหรนกระเด็นถอยหลังไปพรหมยุทธ์หน้ายิ้มสร้างวงกลมอย่างรวดเร็วด้วยแขนอ้วนๆของเขา และแรงดูดอันทรงพลัง ดึงไปที่ถังโอเหรนเขายังคงหมุนตัวเมื่อรู้สึกถึงแรงดึง เขาหยุดกลางอากาศทันทีและบินกลับไปหาหูจี้ จากนั้นคนอื่นๆก็เห็นหูจี้ปรากฏตัวกลางอากาศ ราวกับว่าเขาเพิ่งเคลื่อนย้ายจากนั้น เขาก็นั่งลงทันที พร้อมกับก้นที่ใหญ่โตของเขา สิ่งนี้คืออะไร นี่เป็นครั้งแรกที่เจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ได้เห็นวิธีการต่อสู้ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ อารูเหิง เป็นคนเดียวที่มีสายตาแปลกประหลาดในขณะที่เขาจ้องมองพรหมยุทธ์หน้ายิ้ม โดยธรรมชาติแล้ว เขารู้จักเคล็ดวิชาสำนักกายาในฐานการฝึกฝนของบุคคลนี้ ความแน่นของรากฐานของเขาอาจจะเหนือกว่าอาจารย์ของเขาพรหมยุทธ์กายามู่เย่ เมื่อถังโอเหรนถูกทำให้กระเด็นออกไปโดยท้องสีทองของหูจี้ เขาก็มึนงงทันที การปะทะกันที่ดูเรียบง่ายนำมาซึ่งพายุหมุนแห่งพลังวิญญาณ และการสั่นสะเทือนที่แปลกประหลาด แรงสั่นสะเทือนพุ่งตรงไปยังอวัยวะภายในของเขา และมันบุกลึกเข้าไปในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา แรงกระแทกที่น่ากลัวทำให้เขารู้สึกชา ผู้อาวุโสคนนี้ท้องเขาแข็งอะไรอย่างนี้ ถังโอเหรนสูดหายใจเข้าลึกๆ และมีเสียงหัวใจที่เต้นอย่างตื่นเต้น หัวใจของถังโอเหรนเต้นเป็นสองชั้น หัวใจของเขาไม่ใช่สิ่งเดียวที่เต้นแรง แต่แกนมังกรของเขาก็เต้นเป็นจังหวะเช่นกัน ทั้งสองสิ่งหดตัวพร้อมกัน และส่งเลือดที่ทรงพลังที่สุดของเขาไปทั่วร่างกายของเขา เกล็ดมังกรทองที่ปกคลุมร่างกายมังกรทองของเขา แข็งตัวทันที และเสียงคำรามของมังกรลึกก็ดังขึ้น พรหมยุทธ์หน้ายิ้มลงมาดูเหมือนจะแบกเขาด้วยน้ำหนักของภูเขาไท่ในขณะนั้นถังเหรนออกจากอาการงุนงงและมึนงง เขาตะโกนและผลักแขนของเขาขึ้นฟ้า ในเวลาเดียวกันเสียงคำรามของมังกรดังกึกก้อง ก็ปล่อยออกมาจากเขา เสียงคำรามของมังกรก้องไปทั่วโรงยิม แม้ว่าจะมีเกราะป้องกันอยู่แต่คนอื่นๆ ก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของพวกเขากำลังสั่นคลอน แม้แต่อากาศที่สูงส่งของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มที่ลงมาก็ได้รับผลกระทบ บั้นท้ายขนาดใหญ่ของเขากระแทกลง และชนกับฝ่ามือของถังโอเหรนถังโอเหรนก้าวขาออกและหันร่างของเขาอย่างว่องไว ด้วยการผสมผสานระหว่างการควบคุมของนกกระสาจับมังกร และการเคลื่อนที่ดุจเงาพราย เขาใช้พละกำลังของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มต่อสู้กับเขาและผลักเขาออกไป แน่นอนว่านี่เป็นไปไม่ได้ด้วยความสามารถทางกายภาพของเขาเองเท่านั้น หากเป็นวิญญาจารย์คนอื่นที่มีอันดับใกล้เคียงกัน ไม่มีทักษะใดที่จะมีผลภายใต้แรงกดดันมหาศาลเช่นนี้ ฮ่าฮ่า ดีมาก พรหมยุทธ์หน้ายิ้มทำหน้าบูดบึ้ง ร่างกายที่หมุนวนของเขาขดตัวเป็นลูกบอล อากาศรอบตัวเขาหนาขึ้นอย่างกระทันหัน เช่นเดียวกับก้อนเนื้อขนาดยักษ์ เขาทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็ว กระดอนหนึ่งครั้งบนพื้น และบินไปหาถังโอเหลนทันที ขณะที่เขาพุ่งเข้าใส่ เสียงอากาศก็ดังขึ้นราวกับว่ามันจะระเบิดอีกครั้ง เขาได้ทำลายกำแพงเสียงด้วย ดวงตาของถังโอเหลนเป็นประกาย เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยเท้าซ้ายและกระทืบลงบนพื้น ได้ยินเสียงคำรามของมังกรยักษ์นับไม่ถ้วน เสียงนั้นทำให้การมองเห็นของทุกคนพร่ามัว ราวกับว่ามีมังกรทองยักษ์จำนวนมากปรากฏขึ้นภายในโรงยิม ใต้ฝ่าเท้าของเขามีวงแหวนแสงสีทองขยายออก มันคือเขตแดนมังกรทองของเขา ภายใต้การเสริมของเขตแดนของเขาถังโอเหลนถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองอีกชั้นหนึ่ง แม้แต่ดวงตาของเขาก็ยังเปลี่ยนเป็นสีทอง รัศมีของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ไม่มีทาง บอกข้าว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ซูรี่จือพึมพำก่อนหน้านี้ เมื่อถังโอหลินอยู่ในหอจิตวิญญาณของอาณาจักรเทียนโต เขาได้ปลดปล่อยเขตแดนมังกรทองของเขาก่อน ก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็นมังกรโลหิต ตอนนี้ เขาได้ปลดปล่อยพลังของเขตแดนของเขาอีกครั้ง ดูเหมือนจะรุนแรงยิ่งกว่าเดิม ถ้าเขาแปลงร่างเป็นมังกรโลหิต และสูญเสียการควบคุมอีกครั้ง สิ่งต่างๆคงจะยุ่งเหยิง เชื่อในตัวเขา เสียงของพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ดังขึ้นในหูของทุกคน พรหมยุทธ์หน้ายิ้มกำลังเข้าใกล้ถังโอเรนแล้วถังโอเรนฟาดด้วยกำปั้นทั้งสอง นี่คือมังกรทองกระแทกสวรรค์ จู่ๆมังกรทองยักษ์ก็พุ่งออกมา ภายใต้การเสริมของเขตแดนมังกรทองของเขา พลังมังกรของมังกรกระแทกสวรรค์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ราวกับว่ามีมังกรทองยักษ์โผล่ออกมาจากที่ใดจริงๆ มังกรยักษ์ชูหัวขึ้น ราวกับว่ามันต้องการจะกินก้อนเนื้อ แต่ทว่าในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติเกิดขึ้น ร่างทั้งหมดของหูจี้ดูเหมือนจะหยุดชั่วคราว ก้อนเนื้อขนาดใหญ่ยังคงอยู่ในอากาศจากนั้น ท้องขนาดใหญ่ก็ยื่นออกมาและชนกับหัวของมังกรทอง ด้วยความดุร้ายที่สุด ไม่มีใครเห็นว่าเขาใช้ทักษะวิญญาณใด สิ่งที่พวกเขารู้สึกได้ก็คือ ในขณะที่ร่างอ้วนของเขาปะทะกับมังกรทอง มังกรทองก็แตกเป็นเสี่ยงๆและแสงสีทองก็กระจายไปทั่ว ท้องที่ใหญ่โตเต่งตึง และมีเนื้อแน่นพุ่งไปข้างหน้า โดยไม่มีใครขัดขวาง และไปถึงถังโอเหรนทันที ถังโอเหรนไม่ได้พยายามหลบเลี่ยง เขาจดจ่อที่ดวงตาของเขา และวงแหวนวิญญาณทั้ง 8 ที่อยู่รอบตัวเขา ถูกแทนที่ด้วยวงแหวนวิญญาณสีทอง 6 วง วงแหวนวิญญาณสีทองดวงที่ 5 ระเบิดแสงออกมาเสียงดัง มีเสียงระเบิดดังขึ้นถังโอเหรนถูกกระเด็นให้กลับไป แต่ทว่าร่างกายที่เต่งตึงและแข็งแกร่งของพรหมยุทธ์หน้ายิ้ม ก็หยุดอยู่กลางอากาศเช่นกัน เขาถูกหยุดโดยถังโอเหรนถังโอเหรนหันร่างของเขาในขณะที่หมุนตัวอยู่กลางอากาศ ปีกมังกรทองคู่หนึ่งยื่นออกมาข้างหลังเขาและบินกลับไปที่หูจี้จักรพรรดิย่านเงินครามนับล้านปรากฏขึ้น ครั้งนี้เขาได้ปลดปล่อยทักษะวงแหวนวิญญาณสายเลือดของเขาจักรพรรดิย่านเงินครามมังกรทองกระแทกสวรรค์ การต่อสู้ทุกครั้งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การโจมตีของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มนั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมา ดูเหมือนจะไม่มีทักษะวิญญาณใดๆ เนื่องจากดูเหมือนจะเป็นการหม่งธรรมดา เป็นครั้งแรกที่ถังเหรินดูเหมือนจะพบกับคู่ต่อสู้ในแง่ของความแข็งแกร่ง แต่ทว่า เขาสามารถสกัดกั้นการโจมตีของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มได้ในที่สุด เขาไม่ได้สลายการสูญเสีย ข้อเท็จจริงนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์คนอื่นๆมองเห็นถังโอเหรนในแง่มุมที่ต่างออกไป การโจมตีของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มอาจดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงการโจมตีของเขาเต็มไปด้วยพลังมหาศาล เมื่อเปิดตัวแม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ ทักษะแรกที่เขาใช้กับถังโอเรนก่อนหน้านี้ ได้เอาชนะราชทินานามพรหมยุทธ์เพียงครั้งเดียว และส่งผลให้ร่างกายของฝ่ายตรงข้ามแตกหัก ชายคนนั้นพักรักษาตัวอยู่1 ปีก่อนที่จะหายดี มีเพียงคนโง่ที่แท้จริงเท่านั้น ที่จะเชื่อคำพูดของหูจี้ เมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต่อสู้เป็นเวลานานมาก สำหรับผู้ที่มีพลังอำนาจในระดับของเขา ความสามารถของเขาจะไม่ลดลงมากนัก แม้ว่าเขาจะหยุดต่อสู้มานานหลายทศวรรษก็ตาม เขาจะมีประสบการณ์และชั่วร้ายมากขึ้นเท่านั้น รอยยิ้มบนใบหน้าของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มนั้นหนาขึ้น ทันทีที่เขาเห็นจักรพรรดิย่านเงินครามมังกรทองกระแทกสวรรค์ของถังโอเหรนกลับมาอีกครั้ง แต่ทว่าในช่วงเวลาถัดมาสีหน้าของเขาดูสับสนเล็กน้อย เพราะจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าถังโอเหรนกำลังบินช้าลง ขณะที่เขาบินเข้ามาหาเขา ไม่สิ นั่นคือเขตแดนจิตวิญญาณของเขา ก่อนหน้านี้เขาคาดเดาเกี่ยวกับลักษณะของเขตแดนจิตวิญญาณของถังโอเหรน แต่เขาก็ยังพบว่าตัวเองไม่ทันตั้งตัว เมื่อถังโอเหรนเปิดตัวมันจริงๆ เขตแดนจิตวิญญาณของบุคคลนั้น สามารถพลิกกระแสของการต่อสู้ได้หากมีพลังเพียงพอ ถังโอเหรนมีพลังที่น่าเกรงขามอยู่แล้ว แต่เขากลายเป็นเรื่องไม่จริงและเป็นภาพลวงตาโดยสิ้นเชิง หลังจากที่เขตแดนจิตวิญญาณของเขาถูกปล่อยออกมา อะไรนะหูจี้เรียกออกมาด้วยเสียงทุ้มทันใดนั้น ภาพหลอนขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้น ด้านหลังของเขา มันเป็นชายอ้วนหน้ายิ้มที่ดูเหมือนตัวเขาเอง เพียงแต่เงานั้นเปลือยเปล่าครึ่งหนึ่ง มันเป็นประกายสีทอง หมอกแสงสีทองปรากฏขึ้นบนร่างกายของหูจี้ หลังจากนั้นไม่นาน และรัศมีสีทองก็อยู่ด้านหลังของเขา ขณะที่ดวงตาของเขาก็ปล่อยไฟสีม่วงออกมา มันเป็นเทคนิคของสำนักถังที่รู้จักกันในชื่อ เนตรปีศาจสีม่วง จักรพรรดิย่านเงินครามมังกรทองกระแทกสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้วเมื่อหูจี้ ยื่นท้องอันอ้วนของเขาออกมาอีกครั้ง ครั้งนี้ การเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนจะช้าลงด้วย แต่ทว่า รัศมีที่ควบแน่นและหนาทึบของเขา มีพลังมากกว่าที่เคยเป็นมานับไม่ถ้วน เมื่อได้ยินเสียงชนกันดังในจังหวะที่ท้องของเขายื่นออกมา ถังโอเหลนซึ่งพุ่งเข้าใส่จู่ๆก็หายไป และปรากฏตัวในจุดที่ห่างจากหูจี้กว่า 10 เมตร เป็นผลให้การโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดเริ่มต้นขึ้น เมื่อพุงอ้วนของเขายื่นออกมาและพลาดจากนั้นจักรพรรดิย่านเงินครามมังกรทองกระแทกสวรรค์ก็พังทลายลงมา มีเสียงระเบิดดังขึ้น ถังโอเหลนถูกกระแทกกระเด็นกลับไป แต่ระยะที่เขากระดอนออกไปนั้น สั้นกว่าเดิมเล็กน้อย ร่างของเขาหมุนไปรอบๆหนึ่งครั้งในอากาศ ขณะที่เขาเหวี่ยงมือขวากรงเล็บมังกรหมีทองขนาดมหึมา5สายที่พุ่งลงมาจากท้องฟ้าและระเบิดตรงไปที่หูจี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มันคือกรงเล็บมังกรหมีทองที่ทรงพลัง กรงเล็บมังกรหมีทองที่มีความยาวกว่า5เมตรดูเหมือนจะทำให้โลกตะลึง ความคมที่หาที่เปรียบไม่ได้ของมันตัดผ่านอากาศทิ้งเส้นดำไว้เบื้องหลังในอวกาศพรหมยุทธ์หน้ายิ้มเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เขาหมุนตัวไปมาในอากาศอย่างว่องไว ร่างของเขาพองตัวขึ้น เมื่อได้ยินเสียงของเขาและเขาก็สูงขึ้น10 เมตรในทันที เขากลายร่างเป็นยักษ์และหลอมรวมกับอสุรกายแสงสีทองที่ด้านหลังของเขา เขาใช้ท้องของเขาซึ่งได้สัดส่วนกับขนาดมหึมาของเขาเพื่อรั้งกรงเล็บอันแหลมคมเหล่านั้นไว้ ในเวลาเดียวกันเขาก็เหวี่ยงสะโพกทันทีเพื่อสายบั้นท้ายอวบอ้วนของเขา ลูกบอลแสงสีเงินพุ่งออกมาอย่างรุนแรง ลูกบอลสีเงินมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า2 เมตรและดูเหมือนปืนใหญ่อวกาศรุ่นพัฒนาเล็กน้อย มันมาถึงต่อหน้าถังโอเหลนในเสี้ยววินาที เขาไม่รู้สึกว่ากรงเล็บที่แหลมคมกระทบร่างกายของเขา เพราะกรงเล็บมังกรหมีทองกลับมายังจุดที่ห่างจากเขาไม่กี่เมตร ในขณะที่เขายื่นท้องออกมา จากนั้นมันก็โจมตีเขา นั่นคือการย้อนเวลา คราวนี้หูจี้ที่ยิ้มตลอดเวลาก็ขมวดคิ้วในที่สุด คู่ต่อสู้ต้องมีพลังในระดับหนึ่ง หากเขามีความสามารถที่จะใช้เขตแดนจิตวิญญาณของเขาในการโจมตี แม้แต่วิญญาจารย์เช่นเขาซึ่งได้รับพลังจิตวิญญาณของเขตแดนจิตวิญญาณเช่นกัน ก็พบว่ามันน่าหนักใจ เขาเอนร่างกายท่อนบนไปข้างหลัง และยื่นพุงอ้วนๆออกมาอีกครั้ง มีเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้น ขณะที่กรงเล็บมังกรหมีทองฟาดเข้าที่ท้องของเขา รู้สึกราวกับว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ แต่เป็นชิ้นส่วนของโลหะหายากที่เหนียวอย่างเหลือเชื่อ ด้วยการแกว่งร่างกายของเขาถังโอเหรนเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณสีทองทั้ง6บนร่างกายของเขาให้เป็นวงแหวนวิญญาณ8วงอีกครั้ง วงแหวนวิญญาณดวงที่7ของเขาส่องแสงแวววาวและเขากลายเป็นมังกรยักษ์สีทองหางมังกรของเขากวาดไปในแนวนอนและชนเข้ากับลูกบอลสีเงินที่ส่องแสงมันเป็นกายแท้มังกรทองของเขาภายใต้การเสริมพลังของเขตแดนมังกรทองของเขาทางโอเรนปล่อยกายแท้มังกรทองความยาวกว่า20 เมตรออกมาเมื่อได้ยินเสียงคำรามของมังกรที่ดังขึ้นเขาก็กระโจนเข้าหาหูจี้ทันที เสียงกระแทกดังขึ้นจากทั้งสองฝ่าย พรหมยุทธ์หน้ายิ้มลงมาจากท้องฟ้าได้ยืนอย่างมั่นคงบนพื้นเขาอาศัยบั้นท้ายสีเงินท้องทองของเขาในการอดทนต่อการโจมตีอันรุนแรงของถังโอหลินครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อพิจารณาจากพื้นผิวแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบไม่มีอะไรที่หูจี้สามารถทำได้กับการย้อนเวลาที่แสนลำบากของถังโอเหลนเนื่องจากเขาไม่สามารถระบุได้ว่าการโจมตีของถังโอเหลนจะมาถึงเมื่อใดหูจี้ยอมรับว่าการป้องกันของเขานั้นทรงพลังแต่ความสามารถในการโจมตีของถังโอเหลนก็ค่อนข้างน่าประทับใจเช่นกันพลังของถังโอเหลนและพลังแห่งความแข็งแกร่งของเขาหลังจากที่เรียกกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเขาเกือบจะเท่ากับของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มแล้ว แน่นอนว่าหูจี้ยังคงถูกสงวนไว้เพื่อไม่ให้ทำร้ายถังโอเหลนถึงกระนั้น เขาก็พบว่าตัวเองประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขาต่อสู้ในมุมมองของเขาถังโอเหลนสามารถยกระดับความแข็งแกร่งและความสามารถในการโจมตีของเขาให้อยู่ในระดับที่เหลือเชื่อแต่แน่นอนว่าเขาไม่สามารถรักษามันไว้ได้เนื่องจากฐานการฝึกฝน8วงแหวนของเขาหูจี้เชื่อว่าโอกาสสำหรับเขาจะมาถึงเมื่อถังโอเหลนยอมแพ้ แม้เพียงชั่วครู่และเขาสามารถเอาชนะชายหนุ่มได้อย่างแน่นอนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแต่ทว่าการโจมตีของถังโอเหลนนั้นคล้ายกับแม่น้ำแยงซีที่ไม่มีที่สิ้นสุดโดยไม่มีวี่แววของความเหนื่อยล้าเลยแม้แต่น้อยในทางตรงกันข้ามหูจี้เริ่มเหนื่อยล้ามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อการโจมตีเข้ามาหาเขาเป็นไปได้ไหมว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของถังโอเหลนนั้นไร้ขอบเขต พรหมยุทธ์หน้ายิ้มรู้สึกประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝ่ายยังคงลังเลอยู่บ้างเนื่องจากไม่ได้ใช้ชุดเกราะต่อสู้นอกจากนี้หูจี้ ยังไม่ได้ปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา ไม่ว่าในกรณีใดหูจี้ยังคงเป็นอัครพรหมยุทธ์อันดับที่ 98 แม้แต่การสัมผัสเพียงเล็กน้อยจากผู้ที่มีพลังอำนาจชั้นยอดเช่นนี้ ก็ไม่ใช่สิ่งที่วิญญาณพรหมยุทธ์ธรรมดาสามารถต้านทานได้ ถังโอเหรนใช้ทักษะวิญญาณราชามังกรทองของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบและไม่ลังเล การโจมตีของเขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขามีทักษะในการใช้การย้อนเวลามากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถระงับจิตวิญญาณของหูจี้ได้อย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นทั้งลานประลองก็เปล่งประกายสีทองอร่าม มันยากขึ้นเรื่อยๆ ที่ผู้ชมจะเห็นเงาทั้งสอง กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของถังเหรนไม่เคยอ่อนแอลงตั้งแต่ต้น และการโจมตีของเขาก็ยังใช้พลังอย่างเต็มที่เพื่อความสมบูรณ์แบบ โล่ป้องกันที่อยู่บนพื้นไม่สามารถหยุดการโจมตีของเขาได้ เนื่องจากมีเครื่องหมายนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนพื้น เอาละเจ้าสำนัก ระวัง ในที่สุด พรหมยุทธ์หน้ายิ้มก็ไม่อาจหักห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไป หลังจากที่เขาสัมผัสได้ถึงข้อจำกัดของถังอูเหรน ชั้นแสงสีทองและสีเงินผุดขึ้นจากร่างกายของเขาจากนั้น รัศมีดังกล่าวก็เริ่มฟุ้งกระจายไปทั่วโรงยิม ในขณะที่สิ่งอื่นๆรอบข้างเริ่มหนักอึ้งขึ้น เงาแสงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ